แล้ววันนี้ทำไมมีคนขยันคนเดียวอ่ะ
ไปป้วนเปี้ยนเลยแถวนั้น
ก็ไม่รู้จะเอายังไงกับเขาไม่รู้เดี๋ยวจะเปิดร้านเสริมสวยเดี๋ยวจะเปิดโรงเรียนสอนแดนเซอร์
หลายอย่างมาก
นี่แหละครับ
ไปแข่งดีกว่าแข่งดีกว่า
พร้อมครับของเรา
สนับสนุนโดยโซดาสิงค่ะ วันนี้เราแข่งอะไรฮะโอ้อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
วันนี้เราเรียกเกมนี้ว่าฟ้าประทาน
ฟ้าประทาน
หลายหลายครั้งเนี่ยเราอยากจะได้บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้รอฟ้าประทานวันนี้ได้เลย
จริงหรือเปล่า
จะมีคนหนึ่งเนี่ยเป็นฟ้าอยู่ข้างบนน่ะแล้วเขาจะประทาน
ประทานอะไรฮะ
สิ่งของวิเศษออกมา เราก็ให้สมมุติเนี่ยเป็นธนบัตรยักษ์แล้วกัน สีต่างๆแต่วิธีการรับนั้นเราจะไม่ใช้มือรับ
ใช้อะไรคะ
นี่นะครับเอาให้เต็มที่เลย
อะไรเนี่ย
ศีรษะ รับให้เต็มที่เอาศีรษะของท่านนี่แหละเกมการแข่งขันเนี่ยเนื่องจากเรามี3คนนะฮะดารา3คนก็แข่ง3ครั้ง3ครั้งครั้งที่1ก็ดาราคนหนึ่งลงไปจะได้ดูแล้วไม่สับสนที่เหลือก็3ชาติที่จับคู่ลงไปคือทีมละ1คนนั่นเองได้เท่าไหร่ก็ไปเก็บไว้ครั้งที่2ก็ดาราคนอื่นกับ3ชาติคนอื่น
ทำแบบนี้อีก
3ครั้งครั้งละนาทีครึ่ง
นาทีครึ่งให้
แล้วรวมกันใครได้
นับจากอะไร
ใบนำโชค
ใบนำโชค
มากที่สุดว่ากันไปเพราะฉะนั้นจับคู่กับใครที่เหลือส่วนเกินจะเป็นนางฟ้าหรือเทวดาไม่ทราบ
อยู่บนน
ประทานพรลงมาเลือกดีๆนะครับ1 2 3ไปเลยนะ ไปเลยครับเอาละครับไปเลยครับ
แยกกันไป
ครับปั๊บโอ้โห เดี๋ยว
เอ้วันนี้
วันนี้เขาเป็นคนเดียวที่ถ้าเขาไปสงสัยใกล้ผู้หญิงต่างๆนี่นะ
ดูดิ เท่งดวงดีจริงๆกับเรื่องผู้หญิงนี่นะ
แล้วไม่มีใครเลือกพี่หน่งเลยเหรอ
มันเลือกเดียวเลือกได้คนเดียว1 ต่อ 1เท่านั้นครับ
1 ต่อ 1
1 ต่อ 1นะฮะใครจะเลือกหรือใครจะเสียสละยังไงครับ
เลือกพี่หน่ง
ที่เหลือเป็น ได้คนเดียวได้คนเดียวเอาโอ้นี่เท่งนี่ไม่ปล่อยเลยนะเนี่ยนางเอก
อ่ะ
ฮะ
ตายแล้ว วันนี้ตุ๊กกี้เป็นนางฟ้าซะแล้ว
เราก็รู้ว่าจะเป็นเทวดาหรือนางฟ้า
กลายเป็นนางฟ้าวันนี้
พูดเลย
เดี๋ยวส่งลงมาเป็นตัวแทนทีละท่านแต่ว่าดาราคนไหนลงนะสามชาติลงก่อนนะจะได้ดูง่ายๆหน่อย คุณตุ๊กกี้ขึ้นก่อนนะครับ
จ้า
ทุกอย่างพร้อมนางฟ้าพร้อมนะนางฟ้า
แต่นางฟ้าหน้าไม่เคยยิ้มเลย
นางฟ้านี่เต็มที่เลย
มีอุปสรรคไหม
คนที่เหลือนั่นแหละอุปสรรคไหม ลูกบอลยางนั่นแหละกระหน่ำ summer sale ทุกจุดนะฮะไปตรงไหนก็ได้นะครับเอานะครับตุ๊กกี้ขึ้นไปก่อนนะครับ
นางฟ้า
ไปแล้วครับตุ๊กกี้ขึ้นก่อนนะครับ เอาละครับทุกอย่างนะครับโอ้ยนาทีครึ่ นะครับทุกอย่างพร้อม ไปเอาละครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับลงมาครับลงมาแล้วเร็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 วไม่ได้แล้วไม่ได้ แล้วไม่ได้ยังไม่ได้อะไรเลยยังไม่ได้อะไรเลยเร็ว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 เอาให้ได้ครับปล่อยไปเรื่อยครับ ปล่อยเรื่อยเร็ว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  ไม่มีใครได้อะไรเลยไม่มีใครได้อะไรเลยเอาได้แล้วโอ้โหพร้อมเพียบเลยครับเพียบเลยไล่ไปดีมากดีมากระวังหกระวังหกระวังระวัง ระวังระวังหกระวังหก ลงดีๆลงดีๆไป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 ไปอีกครับไปไปอีกแล้วเร็วเร็ว เร็ว ไปดีๆไปดีๆไปดีๆไปได้ไปได้เร็วเร็วไปครับเร็วเร็วโอ้ยระวังหกหมดแล้วโอ้ยเสียดายเสียดายไปได้ไปได้ หกหมดแล้ว ระวังหกระวังหกไปไปได้ไปได้ไปได้ดีมากดีมากดีมากเร็ว
จับไว้จับไว้
ไปไปครับระวัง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 
จับไว้
ระวังดีๆ ไปเลยครับยังดียังดีของเฟิร์นดีมากดีมากระวังระวังระวัง
จับไว้
ไปมาครับไปมาปล่อยมาเองปล่อยมาเอง เร็ว เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 ปล่อยไปเรื่อยๆครับปล่อยไปเรื่อยๆ ลงมาครับลงมา ลงมาอีกครับระวังโอ้ยระวัง เร็ว โอ้ยระวังระวังระวัง ลงมาแล้วครับเร็ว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  เร็ว เร็วเอาละครับเอาละครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นระวังหกระวังหกระวังหก
ดูนิ่งๆอย่าให้หก
หกท่าน มีประโยชน์ต่อทีมของท่านนะครับ
อย่าให้หก
เอาไปหาเจ้าหน้าที่ครับไปหาเจ้าหน้าที่นะครับ
อย่าให้หก
เจ้าหน้าที่เสื้อดำนะครับของคุณเฟิร์นนี่ดีมากเลยแต่ว่า
ดีสิครับลูกเป็นปึกอย่างนี้
โอ้โหล่วงมา โดนกระหน่ำลูกบอลน่ะหึ่มลงมาเลยทีเดียว
นะ
คุณพยาคะหนูถามหน่อยค่ะว่า
ถามว่าอะไรครับ
อุปสรรคเนี้ย ตกลงให้ยิงข้างล่างหรือยิงข้างบนคะ
ให้ยิงข้างล่างครับแต่มันกระเด้งไปโดนข้างบนครับ
ไอ้อ้วนยิงหนูค่ะ
เอาแล้วนะฮะชุด2มาแล้วเรียบร้อยประขานครั้งที่1 ก่อน
เมื่อกี้นับกันไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้คุณเฟิร์นรู้สึกสะสมไปได้เยอะ
โอ้โห คุณเฟิร์นดีมากเลยเพราะว่ามันก้อนใส่ลงมาบึ้มเลยอ่ะ
โอ้เด็กเฟิร์นนะคะได้ไป18ใบค่ะ
โอ้โห เยอะมากเยอะมาก
สะสมไปก่อนนะคะ
ส่วนคุณหม่ำนี่เล่นให้คุณต้นเอาไว้
7ใบค่ะ
7 ใบนะครับ คุณเท่งเล่นให้น้องใบเฟิร์น
เล่นในน้องใบเฟิร์น2ใบค่ะ
โอ้ เอาครั้งที่2คุณต้นเล่นนางฟ้าพร้อมนางฟ้าขึ้นแล้วครับไป
โอ้ย
ไปแล้วครับ
เอาพอแล้วมั้งพอแล้วมั้งโอ้
เอาละครับทุกอย่างพร้อมนาทีขึ้นนะครับพร้อม
ย
ไปลงมาแล้วครับเอาละครับไปเลยเอาละครับเร็ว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 โอ้โหมาดีมากเลย มาดีมากดีมากเลยครับเร็วเร็วเร็วครับดีมากดีมากดีมาก เอาละครับล่วงหมดเลยหมดแล้วของต้นหมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลยรับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้
แล้วหมดเลยแล้วไปรับไปรับ
รับไม่ได้รับไม่ได้เร็ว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 
เร็ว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 
รับแล้วอย่าเทรับอย่าเท รับอย่าเทเอาละครับสีเหลืองสีเหลืองหนึ่งใบหนึ่งใบเกลี้ยงเลยหมดเกลี้ยงเหมือนกันหมดไปแล้วของเท่งหมดไปเลย
เร็ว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  เร็ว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 
แล้วครับไม่มีใครเหลือเลย ได้มาแล้วหนึ่งใบครับ ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วครับเร็ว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 หนึ่งใบเช็คได้ครับไปได้ครับ แล้วได้แล้วครับไป กระโดดลงไปแล้วครับเร็ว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  นางฟ้านางฟ้า ลงมาครับลงมา ลงมาเรื่อยๆลงมาเยอะๆเลยลงมาเยอะๆเลยเร็วเร็ว เร็วลงมา ไม่ได้เลยยังไม่ได้เลยของตั้นยังไม่ได้เลยครับเร็วถอยไปเองถอยไปเองแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้า ถอยไปได้ถอยไปเอง ยางยางโอ้โหเทคได้ครับเทคได้เยอะ ถอยไปเองครับยาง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  ไปเองเร็วเร็วถอยมาโยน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  โยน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 อ้าวล่วงเลย เร็ว
เอ๊ะ
เดี๋ยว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 ของต้นเนี่ยนะ
หลายเรื่อง
ได้มาตั้งแต่แรกแล้วก็นำฮับหายเลย
โอ้โห ปุ๊บล่วงหมดเลย
นี่อะไรเนี่ยของใครนี่อะไรเนี่ยของใครเนี่ย แล้วหัวดัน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 อะไร ไม่เหลือเลย ไม่มีเลยมันหักไปแล้ว
เลย
โอ้ตกลงเป็นเท่งเท่งนี่คู่กับใบเฟิร์นนะฮะตะกี้นี่ครั้งแรกได้2ใบมีครั้งนี้ได้อยู่คนเดียวเลยบวกคนเดียวครับเจ้าหน้าที่เก็บเลยครับรวบรวมเลยครับ
นี่เขาเกาะแน่นเลย สำหรับคุณเท่งเมื่อกี้เกาะแน่นเลยนะคะเล่นให้น้องใบเฟิร์นเมื่อกี้มี2ใบตอนนี้มี
เท่งรักษาตัวรอดไป เพิ่มอีก 4
4 ใบค่ะรวมเป็น6ใบค่ะ
6 ใบ ครั้งสุดท้าย กระหน่ำเทเต็มที่เลยนะครับพร้อมนาทีครึ่งอุปสรรคก็พร้อมครั้งสุดท้าย
เดี๋ยว เกี่ยวอะไรเนี่ย
รับไงนางฟ้าขึ้นเลยครับไปขึ้นแล้วครับ นาทีครึ่งพร้อมโอ้ยเอาละครับไปเลยลงไปเลยเอาเร็ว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 ไปเลยนะครับไปได้ครับไปได้ครับไปได้ครับไปเร็ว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 ไปเองไปเองลงเลยลงเลยลงเลยเลยเยอะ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 ไปครับไปครับไปครับไปได้ไปได้ไปได้ ไปได้ไปได้ไปเร็ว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 ไปได้เอาได้ไปได้เอาได้ ไปได้ไปได้เร็ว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  ไปไปไปได้ไปได้รับไปได้ ไปได้เร็ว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  ไปเร็ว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 รับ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  มาขอให้เต็มที่กระดำนะครับเร็ว
ให้ปล่อยมา
เร็ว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 รับไม่ได้รับไม่ได้ไปเอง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  ไปได้เร็วอย่าวิ่งลาอย่าวิ่งลาไปไปครับ มาเร็ว
อย่าล้มอย่า
ไปได้ไปแล้วอย่าหลบอย่าหลบไอ้กินอะไรแล้วแล้วเข้า
อย่าล้มอย่าล้ม
เรื่อยๆเร็ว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 
อย่าล้ม
ปั๊มเร็ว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  ปั๊มเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเร็วมีเวลาเร็วยังมีเวลาครับยังมีเวลาเร็วเร็วโยนนะครับโยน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 เอาละครับเร็ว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  หมดเกลี้ยงเลย
หมดเลย
หมดเลย
เ
เร็ว เร็วเร็วสุดท้ายแล้ว รอ โอ้โห
โอ้
ดูดิใบเฟิร์นได้มาอย่างดีเก็บนะทีละเล็กทีละน้อยทีละน้อยทีละเล็ก
โอ้ ตูมเดียวเนาะ
เวลาจะหมดใครมาตุ้มเดียวต้น
ต้น
ตุ้มเดียวคอหักไปเลย
เห็นเลย
พี่ตาคะ
ครับ
นางฟ้าเสร็จภารกิจหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วก็ควรจะลงนะคะพี่ตา
เอ๊ะ เขาเป็นใครอ่ะเขาก็ไปทำไมอ่ะ
โอเคน้องไห้แล้ว
เอาน้องลงมาน้องลงมาลงมาลงมาอะไรนะเฮ้ย เอาละเรียบร้อยแล้วนะฮะคะแนนนำเมื่อสักครู่นี้18นี่นำใช่ไหมฮะ
นับเสร็จแล้ว โดยคุณโหน่งกับคุณเฟิร์นนี่แหละนะ
โอ้ไปดูคุณใบเฟิร์นกับคุณเท่งก่อนครับตะกี้นี่ครั้งที่2เขาดีมาก
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ตะกี้ครั้งที่2ได้ดีมากเลยนะ
ได้ดีไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้อะไรเลยนะครับ
แสดงว่าก็ยังมีอยู่6 อยู่
รวมแล้วก็เป็น 6ใบแต่ของเฟิร์นนี่นำมาเลย18 ครั้งสุดท้ายได้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ครั้งสุดท้ายได้มาอีก1ใบค่ะ
รวมเป็น 19นะคร
19 โอั
บ้
เยอะอยู่
แต่ของต้นนี้ครั้งแรกได้ 7 ครั้งที่2ไม่ได้เลย
ได้7 เอง โอ้โหครั้งที่ 2คุณหม่ำเกาะแน่นเลยค่ะแบกไว้นะได้มาอีก15รวมแล้วเป็น22
ครั้งที่3ได้เท่าไหร่ครับ รวมเป็น 22แล้วนะครับ
ใส่โดยคุณหม่ำเลยโดยคุณหม่ำเลย
กลายเป็นมาพลิกท้ายสุดนะฮะนำไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีผู้นำอยู่หนึ่งท่านนะฮะ
นะคะตอนนี้ข้อนี้คุณต้นได้ไป1 คะแน
1 คะแนน
น
โอเค
นางฟ้าไปแล้ว
ไปไหน ชอบความสูงก็ไม่บอกปล่อยเขาเล่นอยู่ข้างบนนั่นแหละ
นะคะตอนนี้ต้องขอบคุณ
ขอบคุณนะนี่
สำหรับบริษัท Event Solution นะคะเอื้อเฟื้อเบาะลมมาให้เราขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ไปต่อนะครับตู้มหาสมบัตินะครับ
ช่วงต่อไปนะคะตู้มหาสมบัติกับกาแฟเบอร์ดี้ไอซ์คอฟฟี่
เชิญ บ๊ายบายนะ